สวัสดีครับชาวเน็ตทุกคนนะฮะก็ขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง YouTube Atom Jirayus นะครับซึ่งเราก็ห่างหายกันไปนานมากนะฮะซึ่งคลิปนี้เราจะมาทำคลิป Reaction เอ็ม วี เพลงใหม่ของ ก็อต เซเว่น นะก็พูดเลยว่าค่อนข้างที่จะตื่นเต้นมากเพราะว่าที่อัดคลิปอยู่นะฮะเป็นวันที่ ยี่สิบสี่ เป็นวันอังคารที่ ยี่สิบสี่ นะฮะซึ่งเอ่อ เอ็ม วี เพลงของ ก็อต เซเว่น นะฮะได้มีการปล่อยในวันที่ ยี่สิบสาม ตอนเวลา สิบแปด นาฬิกานะฮะถ้าจำไม่ผิดซึ่งนี้ก็คือผ่านมาแล้วประมาณ สิบเจ็ด ชั่วโมง ซึ่งเราก็คืออดทนที่จะไม่เข้า Twitter นะฮะไม่ดูไม่ไม่เล่น TikTok ไม่ทำอะไรต่างๆที่แบบว่าให้เห็นก่อนเพื่อว่าโอเคจะมา reaction สดๆ ตอนนี้เลยนะพูดตรงว่าค่อนข้างที่จะตื่นเต้นเท้าความก่อนนิดนึงว่าคือมันจะตลกไหมคือเราเพิ่งจะมาเอ่อติดตามหรือดูผลงาน ก็อต เซเว่น เนี่ย ประมาณปีปีสองปีนี้เองครับเอ่อเพิ่งมาติดตามมาดูผลงานตอนช่วงที่มีข่าวคล้ายๆว่าโอเคทั้งเจ็ดคนแยกย้ายกันไปทำหน้าที่ของตัวเองคือวงตรงว่าเราไม่ใช่แบบติ่งเกาหลีเลยเราแต่ก่อนคือไม่เสพไม่ไม่ไม่ได้เสพผลงานอะไรที่เป็นของเกาหลีเลยคือโตมากับ culture ไทยมากชอบดูละครไทยชอบดูจักรจักรวงวงฟังเพลงไทยไม่ได้แบบว่าสนใจเลยอ่ะทุกคน ซึ่งแต่ว่าซึ่งขนาดที่แบบไม่ได้สนใจเลยแต่คิดดูว่าความดังของ ก็อต เซเว่น ยังทำให้แบบ คือคนรอบตัวเราอะทั้งเพื่อนทั้งน้องทั้งอะไรเงี้ยทุกคนคือแบบเป็นแฟนคลับของล้วนแล้วเป็นแฟนคลับของ ก็อต เซเว่น กันทั้งนั้นจำได้ว่าตอนเด็กไปเดินอยู่ที่ห้างห้างหนึ่งคือดังจนขนาดที่แบบ เราเห็นหน้าพวกเขาว่าอยู่ในพวกแบบผลิตภัณฑ์ต่างๆจำได้ว่าตอนนั้นน่าจะเป็น S หรือเปล่าและเห็นครบทั้งแบบเจ็ดคนแต่พวกตอนนั้นก็คือไม่ได้แบบ สนใจแหละเพราะเราไม่ได้แบบว่าพอช่วงปีสองปีที่ผ่านมามันก็ที่มันมีกระแสว่าแบบทุกคนแยกย้ายยุบวงหรือเปล่านู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเลยทำให้เราได้ได้เห็นผลงานพวกเขาได้มาดูพวกเขาแล้วพอมาดูรู้สึกว่าเฮ้ย เออเข้าใจแล้วว่าทำไม เขาถึงมีแฟนคลับทั่วโลกทำไมแฟนคลับถึงรักพวกเขามากคือทุกคนมันไม่ใช่แค่การที่แฟนคลับมากรีดผู้ชายหล่อทุกคนนึกออกไหมแต่มันคือแบบ เขามี คุณสมบัติอื่นอีกที่ทำให้ แฟนคลับหลงรักมันไม่ใช่แค่ว่า หน้าตาดีแต่มันคือการแบบทั้งศักยภาพความสามารถ และอื่นๆอีกมากมายที่ทำให้แบบว่าเขามีแฟนคลับอยู่ทั่วโลกนะครับซึ่งค่อนข้างที่จะเกริ่นยาวนิดนึงก็คือเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำคลิป reaction นะครับเพลงของ ก็อต เซเว่น ชื่อเพลงว่า nanana นะฮะก็คือตอนนี้เป็นเวลา สิบเจ็ด ชั่วโมงแล้วนะฮะที่ได้มีการปล่อย เอ็ม วี เพลงนี้มานะซึ่งตอนนี้ยอดวิวก็คืออยู่ที่ สี่ล้านเจ็ดแสนวิวทุกคน สิบเจ็ด ชั่วโมงนะ คิดดูสุดยอดมากนะครับโอเคทุกคน reaction แล้วนะตื่นเต้นเวอร์มา เอาเลยพี่ เริ่มแล้ว โอเคโฆษณา เปิดเสียงก่อน ตื่นเต้นเวอร์ โฆษณาอีกแล้ว ค่อนข้างจะตื่นเต้นชาวเน็ต อุ้ยมาแล้ว อุ้ย อุ้ย ทุกคน เอ็ม วี ดีมากเลยอะ คือฟังครั้งเดียวแล้วคือติดหูเลยอะ ท่อนเนี้ย อุ้ยท่อนนี้น่ารักมากเลยอะ เป็นการกลับมาที่สมศักดิ์ศรีการเป็น ก็อต เซเว่น มาก เอ็ม วี สวยมากอะทุกคน มีนกยูงด้วย สวยมาก ทั้ง costume ฉาก อุ้ยสวยมากนะ ทั้งเพลงเลย อุ้ยนกแก้วน่ารักจัง โอ้ยเฮียหว่างเป็นไงล่ะ อือหือตายไปเลยนะ ติดหูจริงๆนะทุกคนคือเพลงนะ โอ้ยยุกยอมนะครับ อายุเท่ากัน
같이 뭐가 망설여져 조금씩 맘을 풀어놔도 돼
พี่จินยงคือหน้าเขาสตาร์มากอ่ะ
너의 모든 게 다 사소하더라도
โอ้ยน่ารักอะซีนะ ชอบองค์ประกอบทุกอย่าง ตั้งแต่ฉากเพลง ชุด hairstyle ท่าเต้น แล้วมันเป็นเพลงที่แบบฟังสบายอะทุกคน แล้วมันโยกตามได้ เราน่ารัก อากาอากาเซ่คือต้องตายอะหุยจบแล้ว เร็วมาก อ่ะ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการ reaction นะครับ เอ็ม วี เพลงเออนะนะนานะฮะ ก็ทั้งหมด สาม นาที เก้า วิ ทุกคนคือจะบอกว่าเป็นการกลับมาที่สมศักดิ์ศรีมากๆต้องปรบมือให้ คือชอบทุกอย่างเลย ตั้งแต่เพลง ท่าเต้น แล้วก็เสื้อผ้าในทุกลุคนะฮะ ฉาก รวมถึง Mood and Tone คือชอบมากๆ แล้วก็รู้สึกว่าเพลงนี้เป็นเพลงหนึ่งของ ก็อต เซเว่น ที่มันฟังสบายอะครับ มันฟังสบายแต่มันโยกตามได้ แล้วก็ทุกคนโตขึ้นในแบบของตัวเอง มีอะไรมากขึ้นในแบบของตัวเอง นี่คิดว่าแบบโห แฟนคลับที่ติดตามพวกเขามาตั้งแต่แรกคงน่าจะแบบอิ่มใจมากๆที่ได้แบบเห็นผลงานครั้งเนี้ย คือทุกคนมันดีมากจริงๆนะ คือแบบทั้ง production เราชอบฉาก เราชอบทุกซีน เราชอบชุดเสื้อผ้าทุกชุด แล้วก็ทั้งเจ็ดคนคือแบบดีมากๆ แล้วก็แล้วฟังครั้งเดียวทุกคนคือแบบมันติดหูเลย ดีแล้วก็ทั้งเจ็ดคนเหมือนไม่ใช่คนนะ เหมือนเป็นลูกเทพเหมือนเป็นลูกรักพระเจ้า คือใบหน้าคือฟ้าประทาน บางทีการที่ดูไปแล้วแบบนิ่งคือแบบคิดในใจว่าอื้อหือ อื้อหือ คือมันเป็นความแบบ อื้อหือ ความหล่อแบบ อื้อหือ คิดว่าน่าจะทะยานสู่ สิบ ล้านได้ไม่ยากภายในวันสองวันนี้ถึงเนาะ ดีไม่ดีพรุ่งนี้ก็ถึง สิบ ล้านแล้วครับทุกคน ใครที่เป็นแฟนคลับอากาเซ่นะฮะ ก็เข้าไป support กันเยอะๆนะครับ ไปดูกันได้เยอะ คิดว่าผลงานนี้น่าจะทำให้อากาเซ่มีความสุขมากๆครับ เพราะว่าหลังจากที่โอเค เฝ้ารอการกลับมาของพวกเขาทั้งเจ็ดคน ซึ่งเป็นการกลับมาที่แบบ ดนตรีอะไรต่างๆ คือมันเห็นได้ชัดว่าโอเค พวกเขาต่างโตกันขึ้นมากๆนะฮะ แล้วก็เรารู้สึกว่าเหมือน เอ็ม วี เพลงนี้ก็คือเหมือนทุกคนได้มีส่วนในการใส่ไอเดีย เพราะว่าแต่ก่อน เอ็ม วี เพลงก่อนทุกคนบางทีมันเป็นคอนเซปต์รวมเนาะ มันเป็น mood and tone รวมทุกคนมันต้องไปในทิศทางเดียวกัน อย่างอันเนี้ยมันก็มีจุดตรงกลางที่โอเคไปในทิศไปในทิศทางเดียวกัน แต่เราจะเห็นว่าโอเค เสื้อผ้าต่างๆโอเค แต่งเป็นในแบบสไตล์ของเราแต่อยู่ในจุดเดียวกันเอามันเห็นได้ชัดว่าเฮ้ยทุกคนแบบว่าใส่ไอเดียลงไปในผลงานครั้งนี้นะครับ ก็ สุดยอดครับสิบคะแนนเลยไม่มีอะไรที่จะแบบติ ชอบดูครั้งแรกคือชอบเลยสำหรับเราเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันดีมากๆสมกับการกลับมาเรารู้สึกว่าวงเนี้ยเป็นไอดอลเป็นแรงบันดาลใจเป็นต้นแบบที่ดีให้กับใครหลายคนได้เราแล้วคือคนหนึ่งที่แบบ โหพวกเขาคือเก่งมากอะการที่จะมาถึงจุดจุดนี้ได้อะระหว่างทางคือแบบ ระหว่างทางคือเขาสู้กันมากอะนะสำหรับคลิป reaction นี้นะฮะใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะฮะแล้วก็ ช่องทางแพลตฟอร์มต่างๆของ Atom Jirayus นะก็สามารถไปกดติดตามได้นะครับขอบคุณมากครับ